มีใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์เที่ยวแบบ backpack บ้างครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปดูเมืองมรดกโลก เมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ในอดีตเป็นเมืองที่มีการติดต่อกับนานาชาติมากที่สุดในโลก และที่นี่คือ พระนครศรีอยุธยา
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้โรงละครเรามาขึ้นรถไฟนะครับ เพื่อเพื่อที่จะไปทำงานถ่ายทำที่จังหวัดอยุธยา ปัจจุบันนี้นะครับ การท่องเที่ยวโดยรถไฟเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สังเกตจากผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยก็จะขึ้นรถไฟเป็นหลักนะครับตั๋วรถไฟเนี่ยผมซื้อก่อนนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ เราขึ้นรถนอนนะครับ เราขึ้นรถรถนอนปรับอากาศรถนอนปรับอากาศก็คือเราจะทำให้เราเนี่ยมีความ สะดวกสบายในการเดินทางแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ มาเดินทางตอนกลางคืนก็ตีตั๋วนอนไป แล้วก็มาตื่นตอนเช้าที่ สถานีปลายทางอยุธยานะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ที่นั่งมันยังไม่ใช่ ที่นอนนะครับ ก็จะต้องนั่งคู่กัน แล้วก็ สักประมาณทุ่มเขาก็จะ ทำเป็นที่นอนให้ ส่วนเรื่องอาหารก็จะมีน้องๆเข้ามา ให้บริการเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารครับเขามีบริการให้ นะ สักสองทุ่ม สองทุ่มไปไปกินนู่นได้ไหมที่ ตอนนี้ก็มาที่ตู้เสบียงนะครับตู้เสบียงก็จะเป็นตู้หนึ่งที่ อยู่ช่วงประมาณวงล้อของรถไฟนะครับ เป็นบรรยากาศที่ถือว่าธรรมดาดีนะครับผมว่า ผมชอบนะมันเหมือนกับ เรา เราได้มาสัมผัสกับอีกที่หนึ่งที่เราไม่ไม่เคยมานะครับตั้งแต่ ผมขึ้นรถไฟมาเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยขึ้นมาที่รถตู้เสบียงเลยแต่ตอนนี้ก็มาตู้เสบียงอาหารก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นอะไรที่ แปลกตาอีกแบบหนึ่งนะครับ มานั่ง ขบวนรถไฟตรงในขบวนเสบียงครับ รับบรรยากาศ เสียงรถไฟเสียงลม ความรู้สึกติดของการนั่งรถไฟก็สนุกดีนะครับ อาหารที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็อยากให้มาลองดูนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยรถไฟก็น่าสนใจ ที่ รถไฟนะครับไม่มี ห้องอาบน้ำนะครับแต่มีที่ล้างหน้าอาจจะแปรงฟันได้นะครับ นะถึง สถานีแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราไป ดูข้างนอกกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชุดเท่าไหร่ครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบ
อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและ
เอาดอกไม้ครับ ดอกไม้สิบบาท
รถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ครับผม
You again. Thank you.
อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัจจา
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟอยุธยาแล้วนะครับ เย้ ขณะนี้เวลาหกโมงเช้าพอดี
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปที่ไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยว เราเข้าที่พักก่อนไหม หาที่อาบน้ำเนาะ เราไปหาที่อาบน้ำก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันไปหาที่พักก่อน
ไปลุยครับ
รังสิต จอมเมืองปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีต่อไปครับ ขอทุกท่านนะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเจริญสุข
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดชัยวัฒนารามครับ เรานั่งตุกๆมากำลังจะเข้าที่พัก ก็ได้เห็นแสงเช้าพอดีครับ ก็เลยขอเขาแวะแป๊บหนึ่ง พี่เอกำลังตั้งกล้อง ได้แสงยามเช้าสวยมากๆครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเล็กครับ อยู่หน้าวัดพระพาชัย เดี๋ยวเราเติมพลังกันยามเช้าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักกันต่อ
เดี๋ยวไปกินกันก่อนนะครับ ใน กูของพระราช ของวัดนะครับ มีอยู่สามชั้น ซึ่งมีคนเข้าไปขุดเนาะนะครับ ในในส่วนแรกเนี่ยเขาจะเจอพระเครื่องอยู่ประมาณร่วมแสนองค์ กูที่สองเนี่ยจะเป็นที่เก็บของทองคำซึ่งมีคนแอบเจาะลงไปและขโมยเกือบร้อยกว่ากิโลนะครับถือว่าเป็นทองคำที่เยอะที่สุดในประเทศไทย แล้วก็อันชั้นที่สามเนี่ยเป็นชั้นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็สมบัติที่เราทางการตามมาได้เนี่ยจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมีความสวยงามยังไง แล้วก็เขาเจาะยังไง แต่ตอนนี้นะครับที่ อุโมงค์ข้างล่างเนี่ยเขาปิดไม่ให้เข้าเพราะว่าความเสียหายจากคนที่เข้าไปเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปทำความเสียหายเลยไม่ได้เปิดไว้นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปย้อนรอยดูกันครับว่าความสวยงามแล้วก็สมบัติมีมากน้อยเพียงใดนะครับ
คือเราต้องเล่าก่อนว่าภายในเนี่ยมันมีจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันจะเป็นลายจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากๆนะครับ ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่ากู่แตกเมื่อปี สองพันห้าร้อย เนาะ
ครับ
ด้านในมันจะเป็นสามชั้นเป็นห้องเป็นชั้นชั้นชั้นนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเป็นยังไง
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
โอเคครับไป
ครับ
ก็มาขึ้นมาที่พระปรางครับ พระปรางทรงเลยนะโอ๊ต
ไม่รู้ขอดูประวัติ
<laughs> เออ วันนี้ พาขึ้นมานะพาเพื่อนๆขึ้นมาดูกุข้างบนที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับทางขึ้นเนี่ยมันจะมีเป็นบันไดขึ้นมาถึงที่สุดเนี่ยนะ บันไดขึ้นมาข้างบนมันขึ้นไม่ได้นะครับเราต้องอ้อมเข้ามาทางนี้นะตามผมมาเลยนะครับ บันไดอาจจะชันนิดนึงนะครับ วัดที่นี่ ถือว่าเป็น ทำด้วยศิลาแลงถือว่าแข็งแรงมากนะครับ สวยมากอ่ะขึ้นไปก่อน คือต้องเขย่งนิดนึงนะครับเพราะบันไดจะสูง
บันไดบันไดชันมาก
ชันนะครับ แนะนำพกยาดมมาด้วยครับ
คือบนฐานเจดีย์ใหญ่เนี่ย จะลายล้อมไปด้วยเจดีย์เยอะมากเลยจะมีอยู่สี่มุมเลยนี่
นี่นะมีสี่มุมแล้วก็
หนึ่ง สอง
มาดูกันข้างใน
และด้านซ้ายขวาอีกสามสี่อันนี้คือทางขึ้นพระปราง ที่ที่เขาบอกว่า
มีกุสมบัติ
กรุแตก
กูแตกเดี๋ยวเรามาดูกูแตกครับ ขึ้นมาเลยครับ
อุ้ยลมเย็นมาก
เย็นที่ข้างบนที่ลม
นี่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาปิดกั้นเรียบร้อยจะเห็นภายในเนี่ยจะ
เขาห้ามลง
ที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็นห้องนะครับแล้วก็จะเป็น ช่องเล็กๆตามแนวบันไดลงไป จะเป็นช่องเล็กๆทางลงไปนะครับ
ขออย่างเดียว อย่าให้มัน หลุดมือ
มือก็ต้องลงไปเก็บ <laughs> ตอนนี้ทางกรมอุทยานเขาก็ปิดห้ามเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยมีจิตรกรรมจิตรกรรมฝาผนังมี ลวดลายอะไรมากมายที่มันเป็นของโบราณ เขาก็เลยปิดยังไม่ให้เข้า
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูฝั่งข้างในกันนะครับว่าฝั่งข้างในมีอะไรนะครับ
และเป็นภายในบริเวณห้องนี้แหละครับ ที่มีการลักลอบขุดขโมยกรุสมบัติทั้งทองคำและอัญมณีมากมาย ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ ภายในห้องนี้ถูกแบ่งออกเป็นสามชั้นครับ ซึ่งในแต่ละชั้นมีทองคำอัญมณี พระเครื่องและพระพุทธรูป รวมไปถึงพระบรมสารีริกธาตุด้วยครับ
คือเมื่อกี้เราเข้าไปด้านในกุวัดราชบูรณะมานะครับ เมื่อปีจริงๆเมื่อปีสองสี่เก้าเก้าเนี่ย
เอ่อ อ่ะฮะ
กรมศิลป์นะเขาได้มาทำการขุดแล้ว แล้วก็มันมีกระแสของเรื่องสื่อมวลชนที่เขาไม่ให้ขุด เพราะว่ามันเป็น มันเป็นสถานที่โบราณเนาะแล้วก็ทีนี้เหมือนเขาต่อว่ากรมศิลป์ว่า ทำการขุดหาสมบัติอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้รักษากรมศิลป์ก็เลยหยุดขุด ก็เลยจ้างเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาเฝ้ายาม แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นก็กลายเป็น โจรซะเองนะครับก็คือด้วยความโลภ ก็เลย ชวนชาวบ้านกันสามสิบกว่าคนเข้ามาขุดนะครับ ก็ได้เจ็ดสิบกว่าโลแล้วก็แบ่งทองกันคนละสองโลกว่าสามโลกลับบ้านไปนะครับ
สองสามโลนี่ไม่ใช่น้อยนะ
เยอะมากนะครับในสมัยก่อนนี่เยอะมากๆ
อ่าสองสามโลนี่ หนึ่งกิโลมีกี่บาทนะ หนึ่งบาทมีกี่กิโล
ไม่รู้ว่า
สองร้อยก็โอ้เยอะนะ
เยอะมากเลยนะแล้วแล้วในแล้วทองในสมัยก่อนกับทรัพย์สมบัติสมัยก่อนเนี่ยแก้วแหวนเงินทองอ่ะมันมันมีค่ามากกว่าทองคำปกติธรรมดานะครับ
หนึ่งกิโลหลายบาทอยู่ ทองทองที่เราเจอเนี่ยนะครับเป็นเครื่องใช้ของพระมหากษัตริย์ที่เขาเก็บไว้นะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีค่ามากนะครับแต่คนส่วนใหญ่เอ่อคนที่มาเอาเนี่ยก็คือด้วยความโลภเลยเอาไปนะครับก็เราพยายามที่จะรักษาวัฒนธรรมของคนไทยไว้ดีกว่านะครับ สินค้าที่ไม่อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยก็อย่าไปใช้เลยนะครับเราหาเองได้ครับ โอเค
พี่เอแล้วพี่เอรู้สึกไงบ้างที่ที่เรา นั่งรถไฟจากเชียงใหม่มาเมื่อวานเย็นแล้วก็มาสัมผัสเมืองพี่เอมากี่ครั้งละ
มาครั้งนี้ครั้งที่สอง
อ่าครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ่าอ่าครั้งที่สอง
แต่พี่เคยเคยเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหม
เคยเข้าละแต่ความรู้สึกครั้งที่สองเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันประทับใจมากกว่าเดิมเพราะว่าครั้งแรกมาเนี่ยเรารีบ อ่ามันรีบเลยมันไม่ค่อยไม่ได้มีเวลามาดูรายละเอียดครับแต่วันนี้ดูรายละเอียด สวยนะสวยมากๆผมไม่ ไม่น่าเชื่อว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะจัดบ้านเมืองได้สวยขนาดนี้ครับ ผมหลับตาคิดนะถ้าบ้านเมืองเนี่ยไม่มีส่วนเป็นปรักหักพังนะไม่ถูกทำลายนะ
ปลักหักพัง
ปรักหักพัง
อืม
ปรักหักพังอ่าโอเคโอเคประมาณนั้นมันก็จะผมว่าสวยมากนะแค่ตรงเนี้ยที่เป็น
<laughs> ปลักหักพัง
โบราณสถานเก่าๆเนี่ยยังสวยเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมแล้วกันนะครับว่า สิบตา เห็นนะไม่เท่าเรามาเห็นเองนะครับ
อืมใช่ปะ
ใช่ไหม สิบตามือ สิบมือครับไม่ใช่ตาเห็นอ่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมามาดูได้นะครับ
เออ
คนชาวต่างประเทศเนี่ยเขามากัน ชมนะแต่เราเนี่ยถ้ามีโอกาสเพราะว่าที่เที่ยวเมืองไทยเยอะนะครับยังไงก็วัดราชบูรณะเนี่ยก็จะเป็นวัดหนึ่งที่ อ่าเป็นวัดที่มีประวัติสำคัญแล้วก็น่าท่องเที่ยวเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูวัดอื่นกันครับโอ๊ตว่าไงบ้าง
คือวัดเนี่ยมันน่าทึ่งอย่างคือเราเป็นนักถ่ายรูปเนาะ
อ่า
มันจะมีมุมถ่ายรูปที่มันมันไม่คิดว่ามันจะมีมุมนั้นอ่ะอย่างเช่นอ่าเป็นมุมหน้าต่าง
อ่าเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูด้วย อ่าฮะ
แล้วก็พอเรามองหน้าต่างไปแล้วมันมีเจดีย์อยู่ตรงนั้นพอดีอย่างเงี้ยมันเหมือนคนสมัยก่อนเขาเป็นแบบพวก photograph เลยมันเหมือนเหมือนเขาออกแบบเออเหมือนเขาออกแบบมืออาชีพ
มืออาชีพ เออเออ
มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะมุมแล้วมุมของสัดส่วนของเจดีย์เนี่ยมันเท่ากันหมด
อ่าอ่า
มันแต่ละมุมแล้วแต่ละการจัดวางเนี่ยแลนด์มาร์คมันต้องเรียนอ่ะมันไม่ใช่แบบเขาคนธรรมดาที่เขาจะมาสร้างได้นะ
อ่าฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่อึ้งมากคือคนพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเคยชินเป็นเรื่องเคยชินแต่ว่าอย่างสมมติว่าเรามาจากต่างจังหวัดเนาะ
อืม อืม
แล้วเรามาดูเนี่ยเรารู้สึกอึ้งนะอึ้งมาก
ผมไม่แปลกใจว่าสมัยเมื่อก่อนเขาว่าอยุธยาเนี่ยคือเป็นเมืองที่รุ่งเรือง
ๆรุ่งเรืองเจริญ
ไม่ ไม่ผิดจากนี้ครับ ถ้าเราสามารถย้อนกลับไปได้นะผมว่าสุดยอดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันนะครับไปครับ
ไปลุย
Let's go!
เราก็จะมีโค้กนี่แหละที่
อยู่กับเราเสมอ
ใช่ แม่ค้าก็ใจดีใช่
อยู่ทุกสี่มุมเมือง
แถมน้ำแข็งกับฟ้าให้แต่ค่าโค้กยี่สิบห้าบาทนะ
ใช่
ที่เหลือแถม มีหลอดให้ด้วย นี่
ห้าบาทค่ะ
ครับเอาสองสิคะ
สองนะคะ
จ้า
มากับสองคน
ใช่ คอแห้ง ช่วงนี้ขายดีไหม
เราเดินจากจากวัดราชบูรณะมาแป๊บหนึ่งเนาะเราก็จะถึงวัดมหาธาตุนะครับ
ครับเดินมานิดเดียว ใช่แล้ว
เป็นวัดของสมเด็จพระสังฆราชในสมัยก่อนเนาะ วัดใหญ่มากนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันจะมันมีรายละเอียดเยอะเลยเนาะวัดเนี้ย
เออ ใช่แต่ที่แน่นะครับครีมกันแดดต้องเข้านะใครมานี่แดด
ใช่ต้องมาแล้ว
แรงพอสมควรเอาครีมกันแดดมาด้วยนะครับ
ต้องมาแล้ว ขอแรงๆเลย
ผมนี่ไหม้แล้วนะครับ
ไม่
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกัน
ไม่เหลือไป
Let's go!
ตอนนี้อยู่ ถึงวัดมหาธาตุแล้วนะครับ
อ่าครับ
ก็วัดใหญ่มากแล้วก็ เจดีย์นี่เป็นเป็นระเบียบมากเลยเนาะพี่
ใช่คือปกติแล้วเนี่ยเราเราจะเห็นการวางผังเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับในในการวางผังของเมืองหรือวางผังของวัดเนี่ยดีนะครับวัดนี้เป็นวัดที่อยู่ของพระสังฆราชใช่ไหม
มัน ใช่พระสังฆราชในตั้งแต่สมัย
อ่าพระพระสังฆราช
กรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนาะตอนต้น
ครับ เขาว่าวัดกันเนี้ยวัดวัดนี้เป็นวัดที่ตามรอยลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับเขามาถ่ายรูปเดี๋ยวเราก็มาเป็น นางแบบได้มี
แล้วมีเศียรที่ดังเนาะที่ดังก็คือเศียรพระพุทธรูปใต้ต้นโพ
อ่า ใช่ครับใช่
แต่เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
แต่เจดีย์เนี่ยผมอยากให้ดูเจดีย์ด้านหลังนิดนึง เป็นเจดีย์ที่พังลงมาใช่ไหม
ใช่เจดีย์ใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็
เป็นเจดีย์ใหญ่มากฐานเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมครับฐานใหญ่มาก
อ่า เดี๋ยวก็ไปดูข้างในเดี๋ยวไปถ่ายดูในแต่อันแรกเนี่ยปรางสามยอดนี้นะครับถือว่าสวยอยู่นะครับ
นี้ ตอนนี้เราอยู่ในภายในเจดีย์หลวงวัดมหาธาตุนะครับ เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ส่วนตัวมีผมว่ามีความคล้ายคลึงของเจดีย์หลวงที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
อืมอืม
แต่รายละเอียดอาจจะเยอะกว่า ด้านหลังผมว่าเป็นพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปล้อมรอบเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเศียรเศียรขาดหมดแล้วนะครับ ด้วยด้วยความที่อายุมันเก่าแก่มากนะครับ แล้วก็ในสมัยก่อนมีศึกสงครามเนาะ
เป็นหินนะ
เป็นหินไหม
จะเป็นหินใช่ อ่ะ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปในตำนาน
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คของ
เศียรพระพุทธรูปหินทรายนะครับ ในวัดพระมหาธาตุ
อ่าฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายเยอะนะครับ คือถ้าถ้าท่านใดที่มาเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปที่เนี่ยก็ถือว่ายังมาไม่ถึง
ใช่ มันเป็นจุดที่
นะ เช็คอิน
เศียรพุทธรูปเก่าแก่อยู่ใต้ต้นโพ แล้วก็จะมีรากต้นโพนะครับห่อหุ้ม ดังไปทั่วโลกนะครับ คนที่ถ่ายรูปขอความกรุณาต้องนั่งลงเนาะ
ต้องนั่งลงอย่ายืนนะครับ
นั่งลงครับ
ทางให้ให้ความเคารพกับสถานที่นะครับ
ครับ
ก็ก็จะมีพี่ๆเขาบอกว่า ควบคุมอยู่ว่าให้นั่งนะครับไม่ไม่อนุญาตให้ยืน
แล้วก็แต่งกายสุภาพนะครับ
งานสุภาพ ผู้หญิงกางเกงขายาวเอ้ยกระโปรงยาวนะครับ
กระโปรงยาว
กระโปรงยาวนะก็มาได้นะครับเป็นวัดที่สวยแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งนะครับที่ใครมาก็อยากให้มาดูด้วยนะครับ
ตอนนี้เราเรามาครึ่งวันแล้วเนาะ
โอเค ครึ่งวันละ
แต่ก็ได้เยอะได้ได้หลายวัดแล้วก็เป็นคุ้มการท่องเที่ยวที่คุ้มมากๆนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูวัดต่อไปแล้วยังเหลือเวลาอีก
นิดหน่อย
ไปลุยครับ
ไปโอเคเดี๋ยวไปกัน
อันนี้อันนี้คือด้านหลังของพระพุทธรูปนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เรา
อ่าใช่
ได้ยินนักท่องเที่ยวถามว่า เอ่อพระพุทธรูปเนี่ยมีการเซตไหมมีการทำขึ้นไหมนะครับ
อืม
แต่ว่าเราเราก็เลยอ้อมมาดูด้านหลังนะเราจะเห็นด้านหลังว่า เขาเป็นต้นโพ ที่มีรากแล้วมีอายุยืนจริงๆนะครับ
มันเซ็ตไม่ได้หรอกครับเรื่องนี้มันเซ็ตไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วก็ เศียรพระพุทธรูปเนี่ย คือดูอายุแล้วค่อนข้างแบบเก่าจริงๆนะครับจนต้นโพรากต้นโพหุ้มเนาะแล้วแล้วมันไม่ไม่ได้ติดพื้นนะ
ครับ ปุ่ม ไม่ได้ติดพื้นใช่
หัวเศียรพระพุทธรูปไม่ได้ติดพื้นคือหุ้มจนแล้วก็ลอยยกขึ้นมาจากพื้นหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
ต้องมีอายุแบบนานมากนะ
ใช่ครับ
กว่าถึงจะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นศิลปกรรมที่ต้องใช้เวลาสร้างจากธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถสร้างเองได้ดูจากพื้นที่อะไรไม่มีทางก็มาดูได้นะครับอันนี้เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่ง
แนะนำลงแล้วก็แนะนำแนะนำโอเคครับ
แนะนำเลยนะครับแนะนำ อย่าลืมนะครับไอ้เรื่องสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือครีมกันแดดนะครับ ต้องเข้านะครับเออต้องเข้าโอเคไม่ไหวไปไป
ต้องเข้าต้องเข้านะไม่ไหวแล้ว
Let's go.
ก่อน